จับแน่ก็ไม่ได้อ่ะ ไม่จับนะ เฮ้ย เป็นไปได้ครับตอนนี้พยายามมาอุ้มหลานนะ เฮ้ย ผมกำลังเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย แสบตาแสบตา
เอ้าอะไรนี่ อะไรนี่ FC มาแล้ว FC มาแล้ว
พี่มาอุ้มหลาน กำลังเห็น มึงผันนี่ อ้าวผันเคยมาอยู่นี่ ผัน ยังเขียน
หอนแล้ว
เกลือผันน้ำผงสีป่ะ ไอ้ผูกกันอยู่บ่
นอนเนาะ
มันหอนเนี่ยม้ามันหอน ลุกขึ้นนึงผัน โอ้โห
ไปก่อนก็จะมา
ผัน ผัน นั่งลง นั่ง มาขอคุณ เราต้องกอดคอยครับ เพื่อในการ ไม่ให้เขาดิ้นนะน้องผัน นั่งลงผัน ไป ไปเลยเหรอไปไหมทำงานไป
ดิ้ง
ผู้เขาก็ปล่อยมา มาผูกตรงนี้นะน้องผันครับ
อัน
พ่อจะเอา ผูกตรงนี้พ่อเหตุผลก็คือ ถ้าวันไหนย่าจะได้ทำน้ำมะพร้าว ก็จะผูกตรงนี้นะ ถ้าร้อนก็เอาไปผูกตอนคืนนะครับ เพราะน้องผันจะ
ปั่นไป
ไปสะบัดที่สะบัดขนใส่น้ำมะพร้าว ก็เลยไม่ปล่อยไปง่าย ถ้าทำน้ำมะพร้าวเสร็จก็ปล่อยครับ เห็นเหรอ จ้ะ จ้ะ แม่อยู่จ้ะ โอ้โห เบิ่งแม่เบิ่งเฝ้าแล้ว หาแนวกินแล้ว หมาเหลือกินดีๆน้องพันนี่ อาหารมีกินไปแล้วไปแล้วไปไปไปเลยพ่อ มันจะเข้าไปนอนพ่อไปไม่เลย มันจะเข้าไปนอนไปไป ไปไม่เลย เนี่ยที่นอนประจำของน้องผัน
ลำคอพัน ดอกไม้
เขาชอบสุดแล้วตรงนั้นอ่ะ เหตุผลก็เพราะว่า มันเย็นนะครับ
มันบ่ไปใส่เด็กแต่มันอยู่นี่ได้นอนอยู่นี่มันบ่ไปใส่เลยวะ
มันเย็น อีหลีเอา
มันมักโลรถไถเก่า
เออ
แน่
เออ
แม่แม่แม่
สมมุตินี้ไผก็อุ้มได้แล้วก็เลย
จ้ะ
จำได้ก็บ่ได้อ่ะ มาจับน่ะ
คันมาคันใดหรอก มาคันใดนี่ ครับ ไป
มากันสีชมพูบ่หรือมากันสีใด อันนี้ก็ยังไม่เอาไปแจกเลยนะครับ ยังหาเด็กยากไร้ไม่ได้ ถ้าเป็นลูกของ คนที่อยู่ นอกบ้านนั่นก็ขอไปบวชเป็นเณรแล้วนะ บวชเป็นเณรบาสเณรบอลไปแล้ว
จับมือ
เขายังไปโรงเรียนอยู่อาจจะได้จักรยาน เดี๋ยวเขาไม่อยู่นะครับเขาบวชเป็นเณรแล้วครับ ครอบครัวไม่ค่อยจะดีฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จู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  จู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  ไป
งั้นเนาะ ยิ้มนะ
อ่ะเอาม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 า
อยากจับหนวด จับหนวด
จับหนวดบ่
ฮะ
คนเฒ่า ไม่เห็นนะไม่เห็นนะด้วย เห็นนะ
ตกใจ
เห็นนะ
ตกใจ ตกใจอหย่าง
มันตกใจลูกตกใจ
บ่ตกใจ หานอนแล้ว อ่างหานอนเลยเอ๊ะนอนแล้ว จับหน่วยก็
จับหนวดจับหนวด จับหนวด มาไปใจว่าเราจะไปเลี้ยงกล้วยบ่ จะไปเลี้ยงกล้วยบ่
ไปเลี้ยงควาย
ยางไปยางเนี่ยยางเนี่ย ยางเนี่ยยางเนี่ยยางเนี่ย
ผู้สาว เอ๊ะคือผู้สาว ปลูกหญ้าได้ดีกว่าพ่อ
หืม
ปลูกหญ้าไหม
นั่น ไม่เวลา ซื้อมาวะ
หญ้าแบบนี้มันยาวอะ
หืม
หญ้าแบบนี้มันยาว
มันยาวดีเหรอ
หญ้าตรงข้ามบ้านนั่นเป็นของผู้ใด
ไม่ใช่
ตรงข้ามบ้านยายไหม
ผู้ใหญ่ขนาดดูสิ
เออดูสิ
ดูสิสีม่วงยังเขาน่ะ
เออนั่นแหละ
มันก็ดีเลย
เราปลูกหันดีกว่าดิมันยาวดีไหม
โอ้โห
ปลูกไปจัก บ้านยายบ้านยายเราออกปลูก ได้อยู่
พี่ยังเคยปลูกเหรอ พี่ยังปลูกเลยเหรอ
ย่าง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  เออจะไปใส่อะ
เอ้า ดึงดึง
พี่อยากหมาลง
ดึงดึงดึง
อย่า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  อย่าได้
ดึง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 
อีหยังเรื่องหนาคือแท้
ดึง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  ไป มาใช่
อีหยัง
ดูไงมี่ มึงบัวบานพี่บัวบานไปใส่วะ บานเอ้ยบัวบานเอ้ย เขาเกิดแล้ว
เขาเกิดแล้วบ่
ได้นะ
อยู่ว่าเขาชิ้นเกิดแล้ว
บ่อยู่บ่อยู่
อืม
เป็นหยัง
บ่บ่หอม
มันเป็นหยัง
จำได้ก็บ่ได้ จำได้ก็บ่ได้ เย้เย้เย้ อืม เฮ้ยยังห้องวะ บ่ฮู้ดอกว่าซั่น
จะติงติงจะตรงจะตรงตรงจะตรง จะตรงตรงจะตรงตรงจะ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 จะตรงตรงจะตรงตรง จะตรงจะตรง อืมอ๋อยังไม่จะตรงจะตรงจะตรงจะจะตรงจะตรงจะตรงเอ้ยจะตรงจะตรงจะตรง จะตรงจะตรงจะตรง ตรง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 
ใช่
ว้าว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  นี่เป็นที่หยัง เดี๋ยวนี้กล้วยเหรอ
จ้า
นี่ไปจะเห็นหยังนี่
จ้า บอกจ้า
เหมือนพันเลยปาน อย่าอุ้มพันเลย อ่ะอ่ะเสกอ่ะ อ่ะเสกอุ้มร้อนนะ
อุ้มร้อน
เดี๋ยวเขามาเขานะ
คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ใครชอบผมใช้ครับ สวัสดีครับ